มีปัญหาเบาหวานมาเมื่อสักกี่ปีแล้วครับ
สี่ปีที่แล้วค่ะ
สี่ปีที่แล้วประมาณห้าศูนย์อ่ะห้าสิบประมาณอายุห้าสิบ
อ่าค่ะ
มันมีอาการอะไรครับ
มีอาการเพลีย
อืม
อาการตอนแรกเลยคือเพลีย ไม่ค่อยมีแรงแล้วก็ปัสสาวะบ่อย คืนหนึ่งเป็นสิบครั้งเลยค่ะ
แล้วมีอาการอะไรอีกฮะ
ก็ตอนแรกนี่พอมันเป็นแค่นี้ก่อน ก็สงสัยสงสัยแฟนบอกว่าให้ไปหาหมอเถอะ
อืม
ให้ไปหาหมอก็เลยไปหาหมอตรวจหมอเขาพอเล่าอาการปุ๊บหมอเขาสั่งเจาะเลือดเลย
อืม
เจาะเลือด
เจาะเลือดตรวจ
เจาะเลือดตรวจ ก็ เจาะเลือดตรวจมาก็ปรากฏว่าน้ำตาลร้อยห้าสิบ ทีนี้คุณหมอเขาก็สั่งยาให้มาทาน
อืม
ก็ก็ไปเช็คเลือดตอนแรกก็เดือนละครั้งตอนแรกนะคะช่วงแรกเลยนะคะเดือนละครั้ง ก็มาประมาณสักปีกว่าๆ
ครับ
ค่ะพอพอปีกว่าๆพอย่างเข้าปีที่สองปุ๊บมันเริ่มมีอาการ อ่า ชา ปีที่สองนี่เริ่มมีอาการชา
อันนี้หลังจากที่หาหมอแล้วนะ
หาหมอแล้วค่ะกำลังทานยาหมออยู่ด้วยค่ะ
ทานยาหมออยู่
ค่ะ
น้ำตาลลดลงไหมฮะ
น้ำตาลมันจะอยู่ที่ร้อยแปดสิบร้อยเจ็ดสิบร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบมันจะเป็นอย่างนี้ตลอด
อ๋อมันจะเวียงเวียงไปไปมามาอยู่เท่านี้ขึ้นอยู่กับวิธีพฤติกรรมของเรา
ไม่มันจะเวียนเวียน พฤติกรรมคือโอ้ช่วงแรกไม่ไม่ค่อยทานอะไรเลยนะคะ
อ่าฮะ
เพราะว่ากลัวมาก
เป็นเบาหวานนี่ทานยาเยอะมากนะฮะ
ทานยาเยอะ
กี่เม็ดนะฮะของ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 คุณพี่กัญจนา
ของพี่สี่แบบ
สี่แบบ
สี่แบบ
ก็คือมื้อละ
มือละ
มื้อละสี่เม็ดน่ะ
มือละสี่เม็ด
ง่ายๆมื้อละสี่เม็ดสามมื้อ
ค่ะ สามมื้อ
แล้วต้องให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมด้วย
ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมด้วยและให้ลดน้ำหนักด้วย
ให้งดของหวาน
งดของหวาน
ให้ลดน้ำหนัก
ให้ลดน้ำหนัก
แล้วจะลดยังไงอ่ะ
ก็พี่ก็พี่ไม่ค่อยทานข้าวเยอะนะ
ครับ
พี่ไม่ค่อยทานข้าวเยอะ แต่ว่ามันมันเป็นกรรมพันธุ์อะมันอ้วน
อืมอืมก็เริ่มมีอาการเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆคุณหมอจ่ายยาเพิ่มอีกไหม
เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆก็ เขาก็เปลี่ยนยา เปลี่ยนสียา
เปลี่ยนอีก
เปลี่ยนสียา
โอ้แต่คราวนี้บอกคุณหมอไหมฮะว่ามันเริ่มมีพร่ามัวที่ตา
ค่ะ แล้ว บอกค่ะหมอบอกเอ่อพี่บอกหมอปุ๊บหมอเขาบอกว่า ถ้าคุมไม่อยู่ก็อาจจะต้องฉีดอินซูลินทีนี้พี่บอกว่ามันน้อยนะคุณหมอเพราะว่าแค่ร้อยกว่าๆเนี่ยมันไม่มากไม่เหมือนกับคนอื่นเลย
โอ้นี่สวนหมอเลยเหรอฮะ
ค่ะ
แต่อย่างกรณีนี้ก็คือคุณหมอก็ให้แต่ยา
ค่ะ
แล้วก็พี่ก็คุมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเรื่องของการบริโภคไปด้วย
ค่ะ ตอนหลังๆเป็นหนักนะคะเป็นเป็นปัสสาวะติดเชื้อบ่อย
ปัสสาวะติดเชื้อ
ติดเชื้อติดเชื้อบ่อยที่พี่พูดว่าบ่อยคือเดือนเว้นเดือน พี่จะเป็นเดือนเว้นเดือนปัสสาวะ
แล้วอาการมันเป็นยังไงฮะ
คืออาการมันก็จะขัดขัด ขัดขัดแล้วก็มันมันขัดมันปวดปวดขัดขัด
อืม
ค่ะแล้ว
ปวดปัสสาวะแต่ปัสสาวะได้ไม่เต็มที่
ไม่เต็มที่ค่ะไม่เต็มที่
อ่าฮะ
พอมาตรวจหมอก็บอกว่าเป็นปัสสาวะทางเดินปัสสาวะ ติดเชื้อติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ
อักเสบ อืม
ทีนี้หมอก็จะให้ไอ้น้ำเกลือขวดเล็กๆแล้วก็ฉีดยาฆ่าเชื้อเข้าไป
อืม
แล้วก็จะให้มาให้สามวันนะคะ พอพอวันพอหมดขวดปุ๊บก็กลับบ้าน
อืม
พอตอนวันรุ่งขึ้นมาก็ เอาบัตรมาที่ห้องฉุกเฉินแล้วก็ก็ให้อีกขวดหนึ่งขวดเล็กๆอะค่ะ
เอาไปทำเอาไปฉีด
ฉีด ฉีดเขาก็นอนให้นอนเตียงแล้วเขาก็
อ๋อเหมือนให้น้ำเกลือ
ให้น้ำเกลือเหมือนให้น้ำเกลือค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะทีนี้พอเป็นมากๆเข้าพี่ก็ถามคุณหมอว่าคุณหมอทำไมทำไมเป็นบ่อย
อืมอืม
มันเกิดจากสาเหตุอะไรคุณหมอเขาก็พูดเหมือนเดิมเป็นธรรมชาติ เป็นธรรมชาติของคนเป็นโรคเบาหวาน
เออธรรมชาติของคนเป็นเบาหวานใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่ะเป็นความรู้กับพวกเราด้วยนะครับว่าบางคนอาจจะมีอาการเนี้ยควบคู่ตามมาด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ เพิ่มมาเรื่อยๆ
เพิ่มมาเรื่อยๆ
จากเอ่ออะไรนะปัสสาวะบ่อยมาชา
มาชา
มาตามัวเริ่มมีปัสสาวะติดเชื้อ
ตามัว ค่ะ
รุนแรงที่สุดคือ
ปัสสาวะติดเชื้อนี่แหละค่ะ
นี่แหละที่จะต้องนอนโรงพยาบาล
ที่นอนโรงพยาบาล แล้วทีนี้พี่
กี่กี่เดือนครั้งนะฮะ เดือนเว้นเดือนเลย
เดือนเว้นเดือนเดือนเว้นเดือนเลย
โอ้
เป็นมาตั้งหกเจ็ดครั้งเลยนะคะ
ถามหมอไหม
ถามค่ะหมอก็บอกเป็นธรรมชาติ พี่ก็ทำใจไม่ได้แล้ว พี่ไม่ไปไหนแล้วพี่พี่ดูดูโทรทัศน์
อืม
ดูโทรทัศน์ก็กดไปกดมากดมา
คงไม่ดูตู้เย็นนะฮะ
<laughs> พี่ดูโทรทัศน์
อ๋อล้อเล่น
ค่ะแล้วก็ไปเจอด็อกเตอร์เสรี
ครับ
ไปเจอด็อกเตอร์เสรีพี่ชอบด็อกเตอร์เสรีมาก ท่านพูดอะไรพี่ก็จะฟัง
แล้วเจอแต่ดรเสรีเหรอฮะ
คุณต้นค่ะ
อ๋อ
คุณต้นค่ะ
ผมจะน้อยใจอยู่นะเนี่ยถ้าบอกว่าเจอแต่อาจารย์เสรีคนเดียว
ค่ะแล้วก็ไปเจอเคสเบาหวาน
ครับ
ไปเจอเคสเบาหวานไปเจอเคสเบาหวานเคสมะเร็งพี่จะดูทุกวันอาทิตย์ ทุกวันอาทิตย์ทุกวันศุกร์พี่จะดู
อืม
วันอังคารพี่ไม่ได้ดูเพราะอาทิตย์กับศุกร์เนี่ยเพราะว่ามันจะหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์พี่จะอยู่บ้านอย่างเงี้ย
อ่าฮะอ่าฮะ
ทีนี้ปุ๊บพอพี่ไปเจอพี่ก็เลยบอกแฟนบอกว่ามาเจอตรงนี้แล้วเนี่ยอยากหาย
เชื่อไหมดูเห็นตอนแรก
โอ้ตอนแรก <laughs> ไม่น่าเชื่อเพราะว่ามันใครๆก็หายใครๆก็หายเป็นมะเร็งเนี่ยมันหายเนี่ย
อืม
มันไม่น่าเชื่อเลยอะค่ะ
อืม
มะเร็งเนี่ยโดยเฉพาะมะเร็งเนี่ยหมูทางการแพทย์เขายังบอกรักษาไม่หายเลย
อ่าฮะอ่าฮะ
ทีนี้
เราก็ไม่เคยบอกว่าหายนะ
อ่า
<laughs> เราก็ไม่เคยบอกว่าหาย
ค่ะ ทีนี้พี่ก็ เอ๊ะพี่อยากหายพี่เลยโทรมาที่โทรทัศน์เขามี
โทรมาโทรศัพท์
โทรศัพท์ <laughs> โทรมาที่โทรศัพท์มาหาคุณ
เออ
คุณไก่คุณไก่
คุณไก่อ่าคุณไก่
คุณไก่ค่ะเขาชื่อคุณ อะไร พงนรินทร์อะไรค่ะพง
ครับ
พงนฤทธิ์นะคะ ตอนนี้ก็โทรคุยกันเขาก็บอกว่า มีอาการเป็นยังไง
ครับอืม
โอ้อันนี้เขาเปิดใจพี่มากเลยเขาพูดว่ามีอาการเป็นไงคือเขารับฟังเราเลยอะค่ะ
ครับ
ว่าพี่ก็เลยเล่าอาการให้ฟังตั้งแต่ปีที่หนึ่งจนกระทั่งถึงปีที่สี่เลย
อืม
พี่มาเจอพี่มาเจอโทรทัศน์นี่ปีที่สี่เลยนะคะเนี่ย
อ๋ออ่าฮะ
ค่ะมาเจอช่องช่องนี้ค่ะ ทูวิชั่น
อ่าอ่าฮะ
ทูวิชั่นแปด
อ่ะเสร็จแล้วคุณไก่แนะนำให้ให้ทำยังไงฮะ
มาเจอปีที่สี่ คุณไก่ไม่แนะนำเลยคุณไก่บ้านอยู่ที่ไหน
หืม
บ้านอยู่ที่ไหน
ถามคุณไก่ว่าบ้านคุณไก่อยู่ที่ไหน
คุณไก่ถามพี่เลยว่าบ้านอยู่ที่ไหน
ไอ้
จริงๆเพื่อที่จะมานั่งคุย
แล้วเพื่ออะไรฮะ อ๋อ
เพื่อที่จะมานั่งคุย มาหาถึงโรงเรียนเลย
อ่าฮะ
มาหาถึงโรงเรียนเลย ก็มานั่งคุยโอ้ยเหตุการณ์มันยาว
อ่าฮะ
มันยาวหลายอย่างแฟนพี่ก็เป็นเยอะ
ครับ
เป็นหลายเรื่อง พูดง่ายๆแฟนพี่พี่กลัวเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก
เอานี้ตกลงไปคุยเรื่องแฟนละ
ทั้งแฟนทั้งพี่เลย
อ่าปรึกษาอย่างพี่กลัวเรื่องเบาหวานอย่างแฟนเนี่ยเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก
ปิดฝา ใช่ แต่เขาไม่ได้เป็นแต่เขาเป็นทางเดินปัสสาวะตีบ
คือกลัว
คือกลัว
อ้าวเสร็จแล้วคุณไก่บอก
คุณไก่ก็มา
ให้ทานอะไรฮะ
คุณไก่ให้แฟนพี่ทานบิม สีเขียว
สีเขียว
พี่ทานสีฟ้า
ทานสีฟ้า
ทานสีฟ้า เช้าสองเม็ด
ครับ
ก่อนนอนสองเม็ด
วันละสี่เม็ด
วันละสี่เม็ด ค่ะ
อ่าฮะเสร็จแล้วทานไปนาน
เสร็จแล้วประมาณ ประมาณสามสี่วันนี้มันก็จะรู้สึกกระปี้กระเป๋ามีแรง
อืม
มีแรงมันไม่ไม่ค่อยอ่อนเพลีย พี่ พี่ดูนะตอนแรกพี่ก็นึกว่า มันไม่น่าเป็นไปได้เนาะแต่ว่าพอพี่เจอกับตัวเองปุ๊บมันเป็นไปได้มันมันเป็นจริงๆมันเป็นจริง
อืมคือ และไอ้แขนชาขาชาตามัว
ๆไม่เป็น
ดีขึ้นเลยเหรอ
ตาพี่ใสแจ๋วเลยนะคะเดี๋ยวนี้พี่ขับรถกลางคืนได้นะคะเนี่ย
อ๋ออ๋อฮะ
อ่าช่วงนี้ฝนตกสาดเข้ามาหน้ากระจกหน้ารถพี่เพ่งสักนิดนึงเนี่ยพี่ก็ขับรถสบายเลย
อ๋อก็ยังมีเพ่งนิดนึงนะฮะ
เพ่งนิดนึง
นึกว่า เพ่งสักนิดหนึ่งไอ้ กระจกที่เปียกแห้งเลย
อ๋อไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นอาจารย์น่า
ค่ะค่ะ ค่ะ
นี่ทานอยู่นานแค่ไหนนะฮะถึงถึง
ประมาณเดือนเศษ
เดือนเศษๆถึงเห็นความเปลี่ยนแปลง
ค่ะเห็นความเปลี่ยนแปลงพี่ที่เห็นความเปลี่ยนแปลงก็คือพี่ไปเจาะเลือด
ครับ
พี่ไปเจาะเลือดวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือน เดือนที่แล้วเนี่ยค่ะ
เดือนมิถุนา
เดือนมิถุนาพี่ไปเจาะเลือดพี่เหลือร้อยเจ็ด
ลงมาเหลือร้อยเจ็ด
น้ำตาลเหลือ ลงมาเหลือร้อยเจ็ดหนึ่งศูนย์เจ็ดนะคะ
อันนี้คือล่าสุดที่ตรวจ
ล่าสุดที่ตรวจ
เหลือร้อยเจ็ด
เหลือร้อยเจ็ด
ก็ถือว่าคุณภาพชีวิตดีขึ้น
ดีขึ้นมากเลย นอนหลับก็สบาย
อืมอืม
ไม่ไม่กังวล ทำงานก็ได้ขับรถก็ได้
ครับ โอ้นี่ถ้ายิ่งลดน้ำหนักได้อีกนิดหนึ่งนะแจ่มเลยนะ
ค่ะแจ่มเลยค่ะ
เออแฟนจะหวงขึ้นเลยนะฮะ
<laughs> ค่ะ
ครับผม
เอาละครับ
ค่ะค่ะ
คุณคุณต้นครับผมอยากจะขอเสริมนิดนึงคืออย่าไปติดใจกับผลิตภัณฑ์ของเรามากเกินไปจนจนไม่ยอมลดนะฮะ
ขอบคุณมากครับ อืม
นะฮะเมื่ออาการของเราดีขึ้น หยุดยาทั้งหมดแล้วใช้ของเราแล้วก็รักษาระดับน้ำตาลได้แล้วก็คิดว่าจากนี้ไปสี่แคปซูลต่อวันตลอดไปไม่ควรนะ นะถ้าหากครับพยายามอย่างยิ่งที่ลดอย่างรวดเร็วด้วยนะแต่ว่าก็ถ้าเรามีเจาะน้ำตาลก็ตรวจมันอยู่เรื่อยๆนะครับ
ก็ลด ครับ
ก็เหลือเช้าหนึ่งแคปซูลก่อนนอนหนึ่งแคปซูลคือลดลงมาถ้าหากไม่ใช่เลยก็ยิ่งดีแต่ผมคิดว่าคงไม่มีเพราะว่าโอกาสมันเกิดขึ้นยากเพราะเป็นเรื่องของกรรมพันธุ์นะฮะ
อืม
กรรมพันธุ์
ในช่วงนี้
คืออย่าง ครับ
ช่วงนี้ก็ออกกำลังกายร่วมด้วย
คือถ้าน้ำตาลลงมาอยู่ในระดับที่พอเหมาะละไม่เกินคุณหมอไม่ได้จ่ายยา
ครับ
ต้องทานอย่างน้อย ปริมาณยังไงดี
สองสองแคปซูล
สองแคปซูลต่อวัน
ครับ
ก็คือเช้าหนึ่งเม็ดก่อนนอนหนึ่งเม็ด
ครับ
นะครับ
แล้วหลังจากนั้นก็อาจจะอาทิตย์ละสามแคปซูลอะไรก็แล้วแต่ผมว่าอันนี้เราเราไม่มีกฎตายตัว
อ๋อ